ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ของงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียน 2021 แล้วนะครับก็คือเป็นวันที่ 19 ธันวาคม 2564 นะครับเนาะ วันที่ 2 ของงานแล้วฮะผมพาท่านมาดูบรรยากาศของงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนนะครับ ภาคกลางวันวันนี้นะครับก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับไปว่า9 โมงเช้านะครับ ซึ่งคนก็เริ่มออกมาแอวกันแล้วนะครับเนาะ นะครับแต่อาจจะเจ้าไปน้อยนะครับคนก็อาจจะบางตาอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันขึ้นมาแล้วนะครับมาเที่ยวงานไม้ดอกนะครับเนาะ ก็เริ่มคึกคักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้นะครับผมไม่ได้ตั้งใจมาดู ดอกไม้นะครับแต่ว่าผมตั้งใจมาดูการทำงานของพี่น้อง อาชีพสามล้อปั่นนะฮะสามล้อถีบโบราณนะครับซึ่งทุกๆวันนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเห็น พี่น้อง นักปั่นนะครับนักปั่นสามล้อถีบเนี่ยครับปั่นบริการรับใจ อำนวยความสะดวกนะครับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนะครับ ก็จากจุด เริ่มต้นที่จะเข้าไปสู่งานนะครับถ้าหากว่าเขาเดินเนี่ยก็จะใช้เวลา เหมือนอยู่ระยะทางก็ประมาณ 100 เมตรนะครับดังนั้นนะครับทางพี่น้องสามล้อถีบเนี่ยครับจึงได้รวมตัวกัน 40-50 กันนะครับมาประจำ จุดบริการสามล้อนะครับ ทั้งจุดเริ่มต้นและก็จุดที่หน้างานนะครับก็สองจุดด้วยกันนะครับ ค่าโดยสารก็ ค่าบริการก็20 บาทเหมือนเดิมนะฮะ20 บาทต่อคนนะครับถ้านั่ง2คนก็40 บาทนะครับขาเดียวนะฮะขาไปขาเดียวหรือว่าขากลับขาเดียวนะครับ ก็เป็นการ ส่งเสริมอาชีพนะครับให้กับพี่น้องผู้ประกอบการ นัก สามล้อถีบสามล้อปั่นนะครับโบราณเนี่ยเขาก็ได้มีการมีงานทำและมีรายได้นะครับในช่วง งานมหกรรมดอกไม้อาเซียนนี่นะครับวันนี้ผมจะพาท่านไปนั่งรถสามล้อครับ ไปดูบรรยากาศว่าถ้าเขานั่งรถสามล้อเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ดู บริเวณ งานนะครับโดยรอบทีเดียวนะครับก็ ผมจะพาท่านไปนั่งสามล้อไปดูงานวันนี้ครับเชิญเลยครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ในงานนะฮะ ก็เป็นงานมหกรรม ไม้ดอกอาเซียนนะครับตอนนี้บริเวณด้านหน้าที่จะเข้าไปสู่ในงานนะฮะ ท่านก็จะเห็นการคัดกรองนะครับจุดคัดกรองของ ทางคุณหมอสาธารณสุขนะฮะ วันนี้ผม จะพาแอลนะครับ โดยรถ สามล้อถีบนะฮะ เนี่ยครับรถสามล้อถีบ รถสามล้อถีบเป็นรถโบราณเนาะ มีกันกี่คันฮะในงานทั้งวันเนี่ย
ในงานนี่ก็40-50อะครับ
40-50ละครับ มาทุกวันหรือว่า พุทธพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ทุกวันนะครับ
ทุกวันเลยล่ะ
ครับต้องงานเลิกครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่8 โมงถึงปุ้นกับ10 โมงอ่ะ
อ๋อแล้วก็ส่งผู้โดยสารคิดอะไร
คนละ20 บาทครับ
ขาเดียว
ครับขาเดียวครับ
ขาเดียวนะคนละ20 บาทถ้านั่ง2 คนก็คือ
40 บาท
40
ครับผม
อ๋อคิดต่อหัวเลยนะฮะ
ครับผม
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะฮะการใช้บริการรถสามล้อถีบนะฮะ รถสามล้อถีบเนี่ยปกติไปรับจ้างที่ไหน
รับจ้างในเวียงครับในเมืองครับ
ในเมืองแหละ
ครับผม
ครับรายได้จะดีกว่าครับ
ก็มันก็ไปเรื่อยๆแหละครับ
ถ้าอย่างช่วงนี้นี่วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ก็400-500ได้อยู่
400-500ได้ยินเนาะ โอเคเอาละครับเอา ลองมานั่งสามล้อที่โบราณนะครับของ พี่น้องนะครับทางกลุ่มของ รถสามล้อถีบนะครับเอาไปดู บรรยากาศ งานวันนี้กันดีกว่านะครับเป็นผักเจ้าผักกลางวันนะครับ ก็คนอาจจะบันนักเตือนนะฮะแต่ว่าคงแรงๆนี่จะนักอยู่นะแต่นี่เขามาลองนั่งรถชม บริเวณงานกันดีกว่านะครับเนาะ
ร้อนไหมครับ ไปทางไหนได้บ้าง น้ำอยู่ตรงไหน น้ำอยู่จะ
แอปปวดแก้เมื่อยจ้า
ตรงนี้จะเป็นส่วนของขายของทั่วๆไปนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ก็ตลาดแห่งนี้ก็ ขายพวกอาหารการกินนะครับเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มนะฮะ ก็ปีนี้นะฮะเนื่องจากว่าภัยโควิดนะครับ ระบาดหนักแก่นะฮะจึงอยากให้ พี่น้องปอกก้าเบก้าก็ออกมากัน บัดเต็มร้อยต่อใดนะครับก็มีบางส่วนที่ ออกมาลองตลาดดูนะฮะในช่วง เทศกาลท่องเที่ยวปีนี้นะฮะ โซนนี้จะเป็นโซนของตลาด ขายพวกอาหารการกิน เสื้อผ้า รองเท้านะครับ เรียกกระดิ่งเขาเหรอ นะครับ อันนี้เราได้รับบริการนะครับจาก คุณลุงเปิ่นนะฮะปาแอนนะครับ ก็ ด้านในเขาเข้าไปบ่ได้นะฮะต้องเดินเข้านะครับ แต่เปิดเบิกให้รถเข้าไปนะครับเป็นข่วงวัฒนธรรม ของอบจ.เชียงรายนะครับด้านในก็จะเป็น ที่
คนชาวเผ่าครับ
แสดงของพี่น้องชาวเขาพี่น้องชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับฮะ
ครับ ครับผม
เข้างานเอ็กซ์โปนะฮะในส่วนของโซนของตลาดเอ็กซ์โปนะครับ ก็จะเป็นอาหารการกินนะครับ ทั่วไปเนาะ ขนมนมเนยนะ ก็จะสังเกตได้ว่า ล็อกก็ยังว่างกันอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้พี่น้อง ระบมเจ็บ โรคโควิด -19 เล่นงานนะเศรษฐกิจไปดีนะฮะจึงแบบ กล้าๆกลัวๆช่วงนี้นะครับ ก็ล็อกยังว่างอยู่ไหลอยู่นะฮะแต่ว่าบางส่วนพี่น้อง ที่เป็นนัก สู้มืออาชีพมันก็ออกงาน ต่อสู้กับชีวิตนะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นตลาด ชั่วคราวนะครับเนาะ จะเป็นรองเท้า เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าราคาถูกนะ <laughs> ครับ ต่อรองได้นะครับ ก็พี่น้องสามล้อก็จะมีเสื้อทีมนะฮะแสงสีในดินแดนมหัศจรรย์นะฮะทุกคนแกใส่เสื้อทีมกัน เสื้อยืดนะฮะ ตอนนี้ประมาณ9 โมงกว่า 10 โมงนะครับ ก็ อากาศวันนี้หนาวเย็นมากนะครับ พี่น้องอาจจะออกจากบ้านมาจ้าหน่อยนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ยังทยอยกันมาอยู่ แต่ก็รถลาก็เริ่มแน่นแล้วนะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นจุด คัดกรองเข้าไปในงานนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีพี่น้อง เข้ามาในงานนะฮะคัดกรองกันนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นคิวรถของพี่น้องนะจุดบริการสามล้อนะฮะจุดบริการสามล้อของเรานะฮะ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนสินค้าโอท็อปนะครับ สินค้าชุมชน ของผู้ประกอบการต่างๆนะฮะ ก็ยังว่าแล้วครับปีนี้ก็ยังค่อนข้างจะซบเซานิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็พอไปได้นะครับ นะฮะ มีพี่น้องสามล้อ 40-50 กันมาช่วยบริการ เป็นบรรยากาศแบบ พื้นบ้านพื้นเมืองเขาเนาะ นะครับนั่งรถสามล้อแอล สมัยคุณปู่คุณปู่ทวดปู่ย่าตายายนะครับเป็นก็ใช้รถสามล้อเนี่ยครับเนาะ เป็นพาหนะ ก็อย่าเฮ้อพี่น้องสามล้อเฮานะนอกจากที่จะรับจ้าง ปกติในงานทั่วไปแล้วก็ โอกาสจะอีก็จะเป็นโอกาสที่จะ หาเงินหาทองกันแล้วเนาะ 2 วันนี้ได้รายได้ดีก็ครับวันเท่าไหร่ปี
ก็300-400ได้อยู่ครับ
300-400นะฮะต่อวันนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่8 โมงเช้า
ครับผม
9 โมง ก็ไปจนถึงกี่ทุ่ม2 ทุ่ม
4 ทุ่มครับ
1 ทุ่มเนาะ
ครับ
ถึง1 ทุ่ม
นี่ก็เป็นถนนคนเดินนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินเข้าไปก็ได้ก็ครับ เขาไปดูถนนคนเดินกันเลยครับนะ ถนนคนเดินนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะฮะ ลองเข้าไปดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวเขาไปหน้างานต่ออีกจุดนึงนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นถนนคนเดิน เป็นพวก ของกินของใจ
ของกินของใช้ครับ
ของกินของใจ สินค้าชุมชน ของกินกำเมืองเขานะฮะ ทั้งสองด้านเลยนะครับ อาจจะเป็น ก็การตกแต่งก็โอเคนะฮะดูดีโล่งโปร่งสบายสบายนะครับเนาะ นะครับก็มีพี่น้อง ผู้ประกอบการก็มา ออกมาทำมาหากินกันเนาะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับ ในขายลูกจิ้นเนาะ ครับขายกับข้าวเมือง ปลาแอปแอปอองอนะครับจิ้นปิ้งปลาทอดน้ำพริกอ่อง น้ำพริกตาแดง ช่วงนี้มันเริ่มมีผู้คนนักท่องเที่ยวนะครับออกมากันเยอะแล้วเนาะ ทยอยมาหา ซื้อของของกินของว่านะครับ อ๋อนี่อุดหนุนกันแน่นหนาพอสมควรนะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับกับประมาณ ผมว่าประมาณ100 เมตรนะ
จับเอาไว้เสียงเลย
ครับ100 เมตร ก็เป็นสีสันนะครับเนาะ สีสันของงานนะครับส่วนหนึ่ง โซนของ ถนนคนเดินนะครับเพิ่นก็แบ่งเป็นในงานก็จะมีเป็นโซน โซนดอกไม้ โซน พวงวัฒนธรรมชนชาติพันธุ์ต่างๆ โซนเอ็กซ์โปนะครับขายสินค้าอาหารการกินทั่วไป แต่ที่นี่คือโซนถนนคนเดินนะฮะก็จะเป็นออกมาในแนวของสินค้าพื้นเมือง ของชาวบ้านนะครับเนาะอาหารการกินเสื้อผ้า ผ้าทอเนี่ยครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะย้อนกลับทางเก่าเราไปด้านหน้างานเนาะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้ได้ครับความช่วยเหลือจากคุณลุงนะครับเนาะ นักปั่น <laughs> นักปั่นสามล้อ คนเมืองตอนนี้เขาก็จะกลับแล้วครับเนาะ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะฮะด้านหลังนะครับ
ครับผม
นะครับ เอาละนะฮะตอนนี้เอา ได้รับบริการจากคุณลุงชื่ออย่างก็
ชื่อเติมครับ
เติมลุงเติมลุงเติมนะฮะลุงเติม
ครับผม
นักปั่น <laughs> แต่นักปั่นสามล้อที่พื้นเมืองเขานะครับ ก็ออกแฮงพอสมควรนะครับนี่นะ ดูน่องมัน <laughs> กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยนะครับ <laughs> ออกแฮงพอสมควร โอเคนะฮะ มาดูฝั่งนี้กันดีกว่านะครับเนาะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือจะตอนนี้เป็นเสื้อผ้าอยู่นะครับรองเท้า ก็เป็นการแอลแบบ สบายๆนะครับเพราะว่าเขานั่งรถสามล้อมีคนปั่นนะฮะ ไม่ได้ออกแฮงนะฮะแต่เขาก็ได้ชม บริเวณงาน โดยรอบ ก็เป็นอรรถรสของการท่องเที่ยวแห่งแบบหนึ่งนะวันนี้ผม ยุทธภูมินามวงศ์นะเขตคนเหนือเนี่ยพาให้ท่านชม อีกแบบหนึ่ง <laughs> สไตล์ของการแอลแบบ ชมแบบ สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปนะฮะดูคนดูสินค้าดูการทำมาค้าขาย การทำมาค้าขาย ดูพ่อค้าแม่ค้าคนหากินกันนะครับทำมาหากินกัน ชีวิตต้องสู้ต้องดิ้นรนต่อไป <laughs> นะครับ คนเฮาการดำรงชีวิตเนาะ อาชีพการงานก็มีส่วนสำคัญเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ด้านบนก็ประดับประดาด้วยแบบสไตล์แบบล้านนานะครับแบบพื้นเมืองนะฮะของตลาดถนนคนเดินวันนี้นะฮะ ตอนกลางคืนก็จะเป็นสีสันแห่งแบบหนึ่งนะจะมี แสงมีสีมีไฟมี ความสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมมาท่านมาแนวกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพอหน้างานสักน้อยนะครับว่าวันนี้คนเปิ่นมากันนักกันหลายกันจะได้ห้องนะครับ มาไปดูบริเวณหน้างานสักน้อย ตอนนี้นะครับเราออกมาจากโซนของถนนคนเดินแล้ว เรากำลังจะไป โซนหน้างานนะฮะ เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ ไปโซนหน้างานนี่ก็ส่วนหนึ่งก็จะมีร้านสินค้าโอท็อปอยู่นะฮะ ก่อนจะถึงหน้างานนะครับ หน้างานหน้าสวนดอกนะครับ ก็เป็นการตกแต่งซุ้ม สินค้าแบบสไตล์แบบพื้นเมืองล้านนาเรา ก็งานยังมีอยู่หลายวันนะครับ งานเริ่มมาตั้งแต่ 18 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 วันที่ 2 ของงานนะฮะ งานจะมีไปจนถึงวันที่ 1 นะครับ 1 มกราคม 2565 นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ มาแอ่วงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนที่เชียงรายกันนะครับ และก็อย่าลืมอุดหนุนใช้บริการ พี่น้องผู้ประกอบการผู้ประกอบอาชีพสามล้อถีบตัวเองนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยสุดนะครับ ท่านได้รับ ความ เพลิดเพลินกับดอกไม้แล้วนะฮะท่านยังได้มีโอกาสทำบุญ ส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องสามล้อนะครับ ได้มีอาชีพมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวเพิ่นตัวเองนะครับ อย่าลืมใช้บริการ สามล้อถีบหรือว่าสามล้อปั่นโบราณที่นี่นะครับ